ผู้ที่ปลุกพลังผลปีศาจให้ตื่นได้แล้วมีใครบ้าง พลังตื่นของผลปีศาจเกิดจากการฝึกฝนและข้ามขีดจำกัดของการใช้พลังของผู้มีพลังพิเศษ พลังตื่นของผลปีศาจถูกครอกโคไดกล่าวถึงครั้งแรกในช่วงอิมเพลดาวแต่โดรฟามิงโกเป็นผู้ใช้พลังตื่นคนแรกในเนื้อเรื่อง โดยปกติหลักการของพลังผลปีศาจจะมีผลกับตัวผู้ใช้ เช่น สามารถกลายเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้ แต่เมื่อเป็นพลังขั้นตื่น พลังพิเศษจะมีผลไปยังสิ่งต่างๆ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงพลังผลปีศาจที่ตื่นแล้วในวันพีซซึ่งจะมีพลังอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ 1. พลังผลปีศาจ 5 ผลแรกของเหล่าอสูรผู้คุมคุกแห่งคุกนรกอิมเพลดาว ประกอบไปด้วย มิโนไรโนซอรัส มิโนโคอาล่า มิโนทารอส มิโนซีบรา และมิโนชิวาวา โดยพวกเขานั้นเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนที่ตื่นแล้วทำให้มีความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็ว 2. ผลอิโตอิโตะหรือผลเส้นด้ายผู้ครอบครองอดีต7เทพโจรสลัดดองกิโฮเต้โดรฟามิงโกเป็นพลังผลปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ผู้ใช้มีความสามารถในการสร้างเส้นด้าย ซึ่งเรียกได้ว่าโดรฟามิงโกนั้นเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้ใช้พลังผลปีศาจเลยก็ว่าได้ เพราะแม้พลังโดยพื้นฐานของผลปีศาจเขานั้นเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีอะไรเลย แต่เขานั้นกลับสามารถพลิกแพลงได้หลายรูปแบบเกินจินตนาการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เส้นด้ายเกี่ยวกับก้อนเมฆจนทำให้เขานั้นสามารถบินได้ ใช้เส้นด้ายในการควบคุมศัตรู ใช้เส้นด้ายในการสร้างร่างแยกกระสุนได้ ยิงเส้นด้ายขนาดเท่ากระสุน และมีความแหลมคมใส่ศัตรูในระยะไกล และเมื่อมันได้ประสานกับฮาคิที่แข็งแกร่งของเขานั้น เส้นด้ายของเขามันก็จะกลายเป็นสุดยอดอาวุธสังหารดีๆนี่เอง และเมื่อพลังผลปีศาจนี้ได้ตื่นขึ้น ก็จะทำให้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้กลายเป็นเส้นด้ายได้ ซึ่งมันก็ยิ่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับโดรฟามิงโกอย่างมหาศาล
オフホワイトとになる。お前は俺に近づくこともでき。
3. ผลโมจิโมจิ ผู้ครอบครองชาลอตคาตาคุริ แม่ทัพขนมหวานแห่งกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม เป็นผลปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้มีร่างกายเป็นโมจิ มีความสามารถในการสร้างโมจิ และควบคุมโมจิ และเช่นเดียวกับโดรฟามิงโกคาตาคุรินั้นก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดผู้ใช้พลังผลปีศาจเช่นกัน เพราะแม้พลังผลปีศาจของเขานั้นที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่เขาก็สามารถพลิกแพลงได้หลายรูปแบบจนกลายเป็นพลังที่แข็งแกร่งได้ และเมื่อพลังผลปีศาจนี้ได้ตื่นขึ้น ก็จะทำให้ผู้ใช้มีความสามารถในการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้กลายเป็นโมจิ ซึ่งมันก็ยิ่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับคาตาคุริได้อย่างมหาศาล
流れ持ち。
これって。
4. ผลจิกิจิกิหรือผลแม่เหล็ก ผู้ครอบครองอยู่ทัดกัปตันคิด เป็นผลปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ผู้ใช้กลายเป็นมนุษย์แม่เหล็ก มีความสามารถในการควบคุมโลหะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูดโลหะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเอง หรือการผลักโลหะออกไปเพื่อเป็นการโจมตีศัตรู โดยเมื่อพลังของผลปีศาจผลนี้ได้ตื่นขึ้น จะทำให้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนสิ่งอื่นให้กลายเป็นแม่เหล็กได้ใช้พลังแม่เหล็กใส่ศัตรู หรือให้ศัตรูมีสถานะกลายเป็นแม่เหล็ก ดูดโลหะทุกชนิดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปหาตัวเอง และคิดนั้นยังได้เปลี่ยนตัวบิ๊กมัมให้กลายเป็นแม่เหล็ก เพื่อที่จะให้โลหะพุ่งเข้าไปโจมตีที่ตัวของบิ๊กมัมนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นพลังผลปีศาจที่แข็งแกร่งมากๆอีกผล
磁力をやるよ、アサイン。
5. ผลโอเปโอเปหรือผลผ่าตัดผู้ครอบครองศัลยแพทย์แห่งความตายทราฟากาดีวอเตอร์ลอเป็นพลังผลปีศาจสายพารามิเซียที่จะทำให้ผู้ใช้มีความสามารถในการสร้างรูมที่เปรียบเสมือนห้องผ่าตัด โดยเมื่อผู้ใช้ได้อยู่ในรูมแล้วนั้น ก็จะสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามใจนึกคิด ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดหรือสลับสิ่งต่างๆภายในรูม โดยเมื่อพลังของผลปีศาจนี้ได้ตื่นขึ้น ก็จะทำให้ผู้ใช้มีความสามารถในการสร้างรูมขนาดเล็กที่มีชื่อเรียกว่าครูม หรือการสร้างรูมขนาดเล็กที่สามารถถือไว้ในฝ่ามือได้ การสร้างแรงกระแทกจากภายในร่างกายศัตรูได้ และอนาสตาเซียคือการใช้ครูมผสานกับดาบคิโคคุ เมื่อใช้โจมตี การโจมตีนั้นจะมีผลกับภายในร่างกายศัตรูโดยตรง กรณีของบิ๊กมัมต่อให้ร่างกายแข็งแกร่งแค่ไหน แต่อวัยวะภายในคงไม่แข็งแกร่งตาม พลังของลอมีความสามารถในการแทงทะลุผ่านได้ทุกอย่าง และมีความสามารถในการสร้างความเสียหายจากภายใน แม้แต่คนระดับจักรพรรดิอย่างบิ๊กมัมก็ยังบาดเจ็บสาหัสจากการโจมตีนี้ เพราะถึงจะเป็นคนที่มีฮาคิแข็งแกร่งมากเพียงใด แต่ก็คงไม่มีใครสามารถเคลือบฮาคิอวัยวะภายในได้นั่นเอง
クローム。アナススイージャ。
くびれ。
6. ผลฮิโตฮิโตะสายพันธุ์สัตว์มายาโมเดลเทพนิกะเทพพระอาทิตย์ผู้ครอบครองมังกี้ดีลูฟี่ชายผู้ที่จะเป็นราชาโจรสลัดความสามารถพื้นฐานของผลฮิโตฮิโตะจะทำให้ผู้ใช้มีร่างกายเป็นยางอยู่ตลอดเวลาซึ่งลูฟี่นั้นก็นับได้ว่าเป็นอีกคนที่เป็นสุดยอดผู้ใช้พลังจากผลปีศาจเพราะพลังพื้นฐานของผลฮิโตฮิโตะแทบจะไม่มีอะไรเลยแต่ลูฟี่นั้นก็สามารถพลิกแพลงพลังของผลปีศาจของเขาได้มากมายหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการปั๊มเลือดให้หมุนเวียนอย่างรวดเร็วเพื่อเพิ่มสมรรถนะทางร่างกายและความเร็วยังเพิ่มขึ้นอีกมหาศาลการเป่าลมเข้าไปในกระดูกเพื่อขยายส่วนของร่างกายเป่าลมเข้าไปในกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มแรงดีดอย่างมหาศาลและเมื่อผสานเข้ากับฮาคิที่แข็งแกร่งก็ยิ่งเพิ่มความรุนแรงของการโจมตีเข้าไปเป็นทวีคูณและเมื่อพลังผลปีศาจผลนี้ได้ตื่นขึ้นก็จะทำให้ผู้ใช้กลายร่างเป็นนิกะเทพพระอาทิตย์อย่างสมบูรณ์แบบมีความสามารถในการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้กลายเป็นยางไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตหรือแม้แต่พลังงานอย่างสายฟ้าก็ตามเทพนิกะก็สามารถหยิบจับมาเป็นอาวุธได้และยังมีความสามารถในการยืดหดย่อขยายส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างอิสระเรียกได้ว่าสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามใจนึกคิดแล้วแต่จินตนาการของผู้ใช้เลย 7. ผลเนโกะเนโกะโมเดลเสือดาวผู้ครอบครองร็อบลุจิเจ้าหน้าที่ไซเฟอร์โพปัจจุบันสังกัดหน่วย CP0 สามารถเปลี่ยนร่างกายของผู้ใช้ให้กลายเป็นเสือดาวได้เป็นสัตว์สายกินเนื้อโดยสายนี้จะมีความดุร้ายป่าเถื่อนมากสามารถเพิ่มความสามารถของตัวเองให้เข้มแข็งขึ้นได้ยิ่งฝึกฝนเท่าไหร่พลังก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นและเมื่อพลังผลปีศาจผลนี้ได้ตื่นขึ้นก็จะทำให้ผู้ใช้พลังสามารถเปลี่ยนร่างเป็นแบบไฮบริดได้ซึ่งเป็นร่างที่ทรงพลังมากกว่าเดิมเพิ่มระดับพลังทางกายภาพของผู้ใช้ได้อย่างมหาศาลทั้งความแข็งแกร่งของร่างกายความเร็วความคล่องแคล่วความอึดถึกทนรวมไปถึงพลังการฟื้นตัวขั้นสูงที่แม้จะถูกเล่นงานจนหมดสติไปแล้วก็ยังสามารถลุกกลับมาต่อสู้ได้ในเวลาอันรวดเร็ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับพลังผลปีศาจที่ตื่นแล้วในวันพีชถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ